สนับสนุนโดยน้ำหอมมาดามฟิน เผยเสน่ห์ในตัวคุณกลิ่นหอมติดทนไม่เหมือนใคร สวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook YouTube และ TikTok โหนกระแสนะครับเรามาติดตามคดีทนายตั้มกันต่อนะครับหลังจากมีหมายจับและตำรวจก็ไปคุมตัวทนายตั้มแล้วก็ภรรยานะครับเข้ามาที่กองปราบนะครับตอนนี้ผ่านไปสี่ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันนะครับผู้ช่วยผู้บัญชาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ลงพื้นที่มาติดตามคดีนี้ด้วยนะครับแต่ว่าขอบคุณน้ำหอมมาดามฟินด้วยนะครับที่สนับสนุนภารกิจการรายงานสดในครั้งนี้นะครับติดตามสดตอนนี้เลยนะครับ
และรวมทั้งการสอบสวนที่จะต้องดูเรื่องของการที่จะนำตัวไปฝากขังต่อไปครับ
เห็นเมื่อเช้านี้มีการจับกลางถนนนะคะเขาไปเป้าหมายเนี่ยเขาจะไปไหนนะคะ ถึงมีการสกัดกันตรงนั้นนะคะท่าน
คือเท่าที่ทราบมาว่าตัว ผู้ที่ถูกออกหมายจับนะครับพยายามที่จะหลบหนีออกนอกประเทศนะครับซึ่ง เขาก็คงจะมีไหวแววว่าเรากำลังจะขอหมายจับเป็นที่แน่ชัดนะครับ เราได้ออกหมายจับเราได้ขออนุมัติหมายจับมาช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาแต่ตัวของ ผู้ที่ถูกออกหมายจับนะฮะมีการไหวตัวและเคลื่อนตัวออกจากที่หมายตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกานะฮะ แล้วก็มุ่งหน้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านฝั่งตะวันออกนะฮะในระหว่างทางนะฮะตำรวจเราพยายามที่จะนะติดตามไปจนกระทั่งสุดท้ายก็ต้องให้ในส่วนของทางหลวงและพื้นที่ใกล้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 เคียงนะเพื่อช่วยกันสกัดก่อนที่จะหลบหนีออกไปต่างประเทศครับ
เขาอ้างไหมครับว่าจะไปไหนยังไงครับท่านครับ
ก็ไปประเทศเพื่อนบ้านก่อน
เขาบอกเลยนะฮะ
เขาไม่ได้บอก
คือถ้าเขา
เรื่องความลับมันไม่ต้องบอก
เขาอ้างจะขอปฏิบัติตามตรงนี้เขาพูดไปครับท่าน
ก็แล้วแต่ผู้ต้องหาจะให้ให้ให้ประกาศครับ
เห็นว่ามีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่บางท่าน แล้วก็จะมีการช่วยให้หลบหนีคนละสิบล้านสองคนยี่สิบล้านตรงนี้มีข้อมูลไหมคะท่าน
ยังไม่ทราบเลยครับ
หมายจับคนอื่น
ต้องมาดูเรื่อง เดี๋ยวผมจะไปดูนะครับ
ตำรวจตามตัวมานานไหมคะเขามาเจอกันแบบนัดถึงควบคุมไว้
ก็หลังจากที่เราได้มีการควบคุมเขาเราก็ทำตามกฎหมายทุกอย่างเมื่อเป็นเรื่องของปวิยาและพรบอุ้มหายที่เราเรียกกันนะฮะก็มันระยะทางไม่ไกลจึงได้นำกลับมาที่ทำการทันทีนะในระหว่างนี้อยู่ในในช่วงของการที่จะซักถามและเข้าสู่กระบวนการการสอบสวนครับ
ที่บอกว่าสกัดจับอะค่ะ เราไปสกัดตั้งแต่กรุงเทพเลยไหมหรือว่าใกล้ๆกับฉะเชิงเทราคะ
เราเริ่มที่จะสะกดรอยเข้าไปนะติดตามจาก สิ่งที่เราสามารถหาได้นะจนทราบว่าเขาได้ออกนอกพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑลครับนะจึงได้ ตามตามไปนะแล้วจึงตัดสินใจว่าถ้าเนิ่นนานไปกว่านี้รถที่เราใช้อยู่ที่ตำรวจใช้อยู่สมรรถนะสู้รถที่เขาใช้ไม่ได้นะ ดังนั้นถ้าเขาเคลื่อนตัวไปไกลกว่านี้อาจจะไม่สามารถที่จะควบคุมได้ครับ
พฤติการของเขานี่ยืนยันว่าเป็นการหลบหนีชัดเจนไหมคะ
ท่านผู้ช่วยคะก่อนหน้านี้มีกระแสออกมาว่าทางพนักงานสอบสวนเองก็ยังยังไม่ได้คาดคิดว่าจะออกหมายจับในวันนี้แต่บังเอิญว่าเนื่องจากเขามีพฤติการที่จะหลบหนีไป ในพื้นที่บางพื้นที่ออกนอกประเทศพูดง่ายๆจึงจำเป็นต้องออกหมายจับเลยใช่หรือไม่คะ
มีทั้งเรื่องของพยานที่ไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน และเรื่องของการที่สื่อมวลชนเห็นเนี่ยนะครับว่าพยานที่หลบหนีครับ
ในกรณีของ
ยุ่งเหยิงพยานหลักฐานยังไงอะคะพฤติการเขา
ก็เท่าที่ท่านเห็นอยู่ก็ปรากฏที่ไหนบ้างนะครับ
ท่านค่ะในกรณีของพยานบางปากอะค่ะที่เราได้กันเป็นพยานแล้วแต่มีพฤติการที่เหมือนจะเป็นผู้ร่วมลงมือก่อเหตุด้วยอะค่ะเราจะพิจารณาดำเนินคดีด้วยไหมคะ
ต้องมาชั่งน้ำหนักครับตามกฎหมายลักษณะพยานครับ
เบื้องต้นนะคะทางตำรวจได้อายัดเงินในบัญชีของทนายตั้มไว้หรือยังคะเห็นว่ามีสามสิบล้านนะคะ
ยังไม่ได้อายัดครับเดี๋ยวดำเนินการขั้นต่อไปครับ
แล้วเส้นทางการเงินนะคะสรุปแล้วเส้นทางการเงินของทนายตั้มมันเชื่อมกับเจ็ดสิบเอ็ดล้านโดยตรงไหมคะ
ก็เคสนี้นะต้องเรียนว่าศาลตั้งต้นมาจากเจ็ดสิบเอ็ดล้านครับนะครับ
ค้านประกันไหมคะ
มันก็ต้องเป็นรูปแบบนั้นครับ
ให้เหตุผลว่าอะไรอะคะ
ก็ยุ่งเหยิงพยานหลักฐานครับ
มีรายงานว่าในชั้นจับกุมเขาให้การปฏิเสธตรงนี้เราได้รับรายงานหรือยัง
ยังไม่ได้รับรายงานครับยังไม่ได้รับรายงานจากการที่จะปฏิเสธหรือให้ให้การรับสารภาพครับแต่ก็เป็นเป็นแพทเทิร์นทั่วๆไปครับที่เราทราบอยู่ครับ
ที่บอกว่ายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะคะเขามีพฤติการยังไงบ้าง
ท่านครับแต่พยานหลักฐานทั้งหมดเพียงพอสำหรับที่
เดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนก็ได้ ว่าไงนะครับ
ที่บอกว่ายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะคะเขามีพฤติการยังไง
ผมมีหลายเรื่องเลยครับ
ยกตัวอย่าง
ก็เนี่ยที่ที่มาปรากฏหลายๆเรื่องนี่ครับ
การมาปรากฏตัวที่กองปราบวันนั้นถือเป็นหนึ่งในพฤติการของการยุ่งเหยิงด้วยไหมคะ
อันนั้นเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งของเขาครับ
มันจะมีผลอะไรยังไงไหมคะ
มาข่มขู่เจ้าหน้าที่ไหมคะเนี่ย
อะไรนะครับ
มันจะมีผลอะไรยังไงไหมคะ
มันก็ต้องมาอยู่ในเรื่องของพยานหลักฐานที่เรารวบรวมกันครับ พี่น้องว่าไงนะ
ท่านครับจากพยานหลักฐานทั้งหมดเรามั่นใจขนาดไหนดำเนินคดีก็ได้เต็ม
ต้องมั่นใจเลยครับการทำงานเพราะนะสอบสวนกลางเขายึดถือเรื่องของเอ่อความเป็นกลางนะ แล้วก็ความมืออาชีพนะแล้วก็ยืนเคียงข้างประชาชนอยู่แล้วครับ
ก็เป็นนักกฎหมายด้วยครับท่านอาจจะมีในการสู้คดีได้ครับ
ก็ทุกคนก็เป็นนักกฎหมายครับแต่ว่าถ้าทำอะไรที่ฝ่าฝืนกฎหมายนะหรือทำอะไรที่ไม่ตรงตามคำลองของธรรมมันก็ต้องมีการที่จะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายครับ
ข้อโต้แย้งที่เขาอ้าง ข้อโต้แย้งที่เขาอ้างว่ามีสัญญาต่างๆในการทำธุรกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีผลอะไรด้วยไหมคะ
อ๋อนี่อยู่ในสำนวนครับต้องพิสูจน์ครับ
นอกจากเจ๊อ้อยแล้วยังมีผู้เสียหายรายอื่นๆเข้ามาหรือยังหรือติดต่อเข้ามาบ้างหรือยังคะ
ในเรื่องของเคสอื่นเคสของคุณอ้อยเนี่ยเป็นในเรื่องของเจ็ดสิบเอ็ดล้านก็ยังมีเคสอื่นนะที่เกี่ยวข้องอยู่นะก็มีการดำเนินการอยู่ครับ
ตอนนี้มีประมาณกี่เคสนะคะ
ตอนนี้ที่เห็นอยู่สามเคสครับ
ความเสียหายของแต่ละเคสประมาณเยอะไหมคะ
ก็แตกต่างกันไปครับเจ็ดสิบเอ็ดล้านเก้าล้านสามล้านครับ
เป็นเรื่องพฤติการคล้ายกันหมดเลยหรือเปล่าคะหรือเรื่องเดียวกัน
ก็เป็นสิ่งที่ทำโดยเป็นปกติธุระเลยครับ
เขาข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมีคนอื่นมารอเขาฝั่งนู้นด้วยไหมคะหรือมีใครให้การช่วยเหลือเขาไหม
อันนี้ต้องซักถามครับยังไม่ทราบครับว่ามีใครบ้างครับ
ท่านคะประชาชนหลายท่านจับตาค่ะว่ากรณีของทนายท่านนี้มีบิ๊กตำรวจหลายท่านที่คอยที่สนับสนุนอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะกลัวว่าจะมีการช่วยเหลือกันตรงนี้ท่านอยากให้ความมั่นใจกับประชาชนยังไงบ้างคะ
ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับ
ตอนนี้มีคนพยายามติดต่อมาช่วยเหลือเขาบ้างหรือยังคะ
ไม่มีครับ
เห็นจากกระเป๋าเขาค่ะมีส่วนหนึ่งที่เป็นพยานหลักฐานก็คือเรื่องของกระเป๋าเดินทางหลังรถเนี่ยนะคะอันนั้นได้ตรวจสอบแล้วว่าเขาเตรียมจะแบบออกนอกประเทศเลยหรือเปล่าเป็นเสื้อผ้าเป็นอะไรอะ
เดี๋ยวผมขอรับรายงานก่อนครับตอนนี้ยังไม่ทราบในเอกสารทั้งหมดครับ
ตอนนี้เท่าที่ได้รับรายงานเท่าที่พอจะบอกได้เป็นข้อมูลยังไงบ้าง
ก็รับรายงานมาว่ามีการจับกุมตัวนะแล้วก็ดำเนินการขั้นตอนอะไรบ้างส่วนรายละเอียดทั้งหมดนะเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบครับไปดูด้วยตัวเอง
ต่อไปทำไงต่อครับท่าน
ก็อยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนครับ
วันนี้ก็คือเราต้องเอาตัวไปขังในห้องขังเลยใช่ไหม
ก็ต้องเป็นแบบนั้นครับ
ส่งส่งฝากถึงวันพรุ่งนี้
วันนี้เราได้มีการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปทำการตรวจค้นสองจุดนะเพื่อประกอบกับพยานหลักฐานจุดแรกคือจุดที่เป็นบ้านเดิมของ ผู้ถูกออกหมายจับที่สมุทรสาคร ส่วนอีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่เขานำ เงินบางส่วนนะไปไปเปลี่ยนแปลงสภาพนะแล้วก็ไปซื้ออยู่ที่เขตตลิ่งชันนะครับตอนนี้ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังทำการตรวจค้นยังไม่เสร็จสิ้นครับ
เห็นบอกมีทรัพย์สินบางส่วนครับเมื่อกี้ทยอยเข้ามาแล้วบ้าง
ยังยังไม่เสร็จสิ้นครับ
เริ่มเริ่มค้นกันตั้งแต่เมื่อไหร่คะที่เข้า
เริ่มค้นจากหลังจากที่มีการควบคุมตัวแล้วนำตัวมาที่นี่แหละครับเสร็จแล้วเราก็นะให้กับผู้ที่เขามีหน้าที่ดูแล ของเคหสถานนั้นเป็นเป็นตัวแทนของ ของคุณสิทธาครับ
มีพฤติการขัดขวางเจ้าหน้าที่บ้างไหมคะตอนช่วงจับกุม
ตอนช่วงจับกุมเห็นผมเห็นจากภาพนะก็ก็น่าจะจำนนในในเวลานั้นครับ
มองว่าทนายเป็นแบบคนที่รู้กฎหมายอย่างเงี้ยค่ะที่ว่าการต่อสู้คดีหรือว่าการสู้กันกับทางตำรวจในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยมันมีความยากความง่ายยังไงอะคะ
ทุกสิ่งเรายึดความถูกต้องครับชัดเจนถูกต้องโปร่งใสเป็นธรรมนะไม่ว่าจะเป็นนักกฎหมายหรือไม่นักกฎหมายไม่ต้องห่วงครับในแผ่นดินไทยนะตำรวจไทยให้ความยุติธรรมทุกคนครับ นะครับขอบคุณครับ
นี่เดี๋ยวจะขึ้นไปสอบเองใช่ไหม
ค่ะจะขึ้นไปชั้นบนเลย
ครับครับครับ
เดี๋ยวจะมีการไปค้นที่สำนักงานอีกไหมคะ
ก็เป็นขั้นตอนต่อไปครับ
วันวันนี้เลยไหมคะพี่อ้อ
เอ่อถ้ามันค่ำก็คงไม่ทันครับ ถ้าค่ำก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ครับ
หมายถึงพรุ่งนี้
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพี่อ้อ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะคุณผู้ชมประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นการออกมา เปิดเผยข้อมูลจากพลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับที่ได้มาติดตามคดีนะครับของทางทนายตั้มด้วย ต้องบอกว่าเป็นระยะเวลาทั้งหมดนะครับสี่ชั่วโมงแล้วนะครับที่หลังจากที่มีหมายจับออกมานะครับคุณผู้ชมก็เป็นหมายจับนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้นำกำลังไปจับกลุ่มทนายตั้มหรือว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือจริงๆก็น่าจะมีการติดตามตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วแหละนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีการขับรถปอร์เช่สีสีน้ำตาลคันที่ขับเป็นประจำเนี่ยนะครับออกไปจากบ้านย่านตลิ่งชันนะครับหลังจากนั้นก็ขับไปเรื่อยนะครับคุณผู้ชมจนเข้าสู่พื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับปลายทางเนี่ยจะมุ่งหน้าไปที่สระแก้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ต้องไปชาร์จก่อนเนื่องจากว่าสมรรถนะของรถปอร์เช่คันนี้เนี่ยก็แรงกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่เข้าไปชาร์จตอนนี้เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวอาจจะตามไม่ทันด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่ามีหมายจับออกมานะครับเป็นหมายจับศาลอาญานะครับลงวันที่วันนี้เลยในข้อหาฉ้อโกงฟอกเงินแล้วก็ร่วมกันฟอกเงินและสมคบฟอกเงินนะครับ นอกจากนี้นะครับในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ไปแสดงหมายจับเนี่ยนะครับก็ยังมีหมายจับของนางปฏิตาเบี้ยบังเกิดภรรยาของทางทนายตั้มตามหมายจับศาลอาญาด้วยนะครับซึ่งก็ลงวันที่วันนี้เหมือนกันในข้อหาร่วมกันฟอกเงินนะครับหลังจากที่มีการตรวจสอบแล้วพบว่าพบหลักฐานนะครับว่ามีส่วนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่มีการไปแสดงหมายจับแล้วก็คุมตัวทนายตั้มมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมนะก็นำตัวขึ้นรถมาเลยนะเราอยากจะเปิดช่วงนี้สักนิดนึงแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวดูช่วงเป็นหลังจากที่มีการคุมตัวเข้ามาที่กองปราบนะครับคุณผู้ชม ก็ผู้สื่อข่าวมาปักหลักติดตามกันอยู่เยอะเลยนะครับคุณผู้ชมดูวินาทีนั้นกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ มีเสียงบ้าง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะรถได้จอดลงแล้วนะครับ คุณผู้ชมฟังเสียงสดไปแล้วกันนะฮะฟังเสียงสดไปนะ ก็เป็นวินาทีที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้มีการคุมตัวทางทนายตั้มแล้วก็ภรรยามาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็เข้าไปที่ตึกกองบังคับการปราบปรามนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าทางภรรยาของทนายตั้มเนี่ยก็ลงมาจากรถก่อนนะครับสวมใส่แว่นใส่แมสนะครับก็ไม่ได้พูดอะไรนี่เป็นวินาทีที่เดินมาแล้วก็สะพายกระเป๋ามาผู้สื่อข่าวก็จะสอบถามนะแต่ว่าก็ไม่ได้มีการพูดอะไรตามมาด้วยทนายตั้มนะครับในเสื้อขาวกางเกงขาวเดินมาก็มีสีหน้าเรียบเฉยก็ไม่ได้พูดไม่ได้มองผู้สื่อข่าวตำรวจก็ต้องนะหิ้วปีกเข้าไปที่ตึกด้านในเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่มีการคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนก็คือทางทนายตั้มแล้วก็ภรรยานะครับถามว่าอยากจะพูดอะไรไหมยังไงก็ไม่ได้ส่งเสียงอะไรออกมาเลยนะครับก็เดินเข้าไปนะครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับยังมีการอายัดรถนะครับของผู้ต้องหามาด้วยนะครับก็จะเป็นรถยนต์หรูนะครับปอร์เช่นะครับคันสีน้ำตาลคันนี้นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีการนำมาจอดไว้ที่ด้านหน้าคือตอนที่คุมตัวมาไม่ได้คุมตัวมารถคันนี้นะครับแต่ว่ารถคันนี้ก็ต้องอายัดมาด้วยนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบด้านหลังรถนะครับคุณผู้ชมก็ไปพบกระเป๋าเดินทางไปพบนี่เป็นกระเป๋าเดินทางใบสีน้ำเงินมีมีซองเอกสารด้วยนะครับแล้วก็พบเครื่องนอนนะครับนะเป็นหมอนอยู่น่าจะประมาณสองใบนะครับที่อยู่ท้ายรถปอร์เช่สีน้ำตาลนี่แหละนะครับซึ่งในชั้นนี้นะครับก็ต้องบอกว่าทางพนักงานสอบสวนนะก็มีการคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนเลยก็คือทนายตั้มแล้วก็ภรรยานะครับเพราะว่าคดีนี้ก็มีอัตราโทษสูงด้วยนะครับ ในขณะที่ทางมาดามอ้อยนะครับนะเมื่อเช้านี้เนี่ยหลังจากที่มี ข่าวลือเรื่องหมายจับแล้วก็มีหมายจับออกมาจริงๆเนี่ยนะครับก็มีการสอบถามไปทางทนายสมชาติพินิจอักษรทนายความของมาดามอ้อยนะครับซึ่งทนายความเนี่ยก็บอกว่าก็เพิ่งทราบพร้อมกับทางผู้สื่อข่าวนี่แหละส่วนทางมาดามอ้อยเนี่ยก็พักอยู่ที่นครราชสีมาคือยังไม่ได้กลับ ต่างประเทศนะครับก็ยังคงพักผ่อนอยู่ที่โคราชนี่แหละทีนี้พอทราบนะครับว่าทนายตั้มเนี่ยนะครับถูกจับกุมนะครับทางมาดามอ้อยเนี่ยก็บอกกับทางทนายความนะบอกว่ารู้ข่าวจากโทรทัศน์แล้วนะครับเจ๊อ้อยก็ บอกว่าเรื่อยๆนะครับ ส่วนข้อหาที่ทนายตั้มโดนก็เป็นไปตามที่พนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานไว้นะครับซึ่งทางคดีก็ปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนแล้วกันนะครับทางทนายความก็ไม่ได้มีความหนักใจอะไรนะครับในส่วนของทางมาดามอ้อยด้วยนี่นะครับเราบอกว่าเป็นบรรยากาศที่เราประมวลมานะท่านตัวของมาดามอ้อยเองก็เดินทางมานะครับให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับอยู่สี่วันด้วยกันนะครับสามวันติดๆแล้วก็เว้นไปสักหนึ่งวันสองวันแล้วก็กลับมาอีกนะครับซึ่งในสี่วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ทางมาดามอ้อยเนี่ยเข้าให้ข้อมูลกับทางตำรวจใช้ระยะเวลามากกว่าสิบชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งทางทนายความเองเนี่ยนะครับทนาย สมชาติเนี่ยก็บอกว่าในรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ในสำนวนทั้งหมดแล้วก็ก็ยังมีการยืนยันนะครับว่าเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะครับไม่ได้ให้ไปโดยเสน่หา นี่นะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่ มีการออกมานะครับแล้วก็หลังจากที่คุมตัวทนายตั้มกับภรรยาขึ้นไปสอบเนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็มีรถตู้คันหนึ่งเนี่ยเข้ามานี่นะครับเป็นวินาทีที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการนำของที่ไปตรวจค้นได้ที่บ้านพักนะครับมาเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีกระเป๋า นี่นะเป็นกระเป๋าต่างๆแล้วก็มีนี่นี่ เป็นของสำคัญนะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ อายัดมานะครับเพื่อนำมาตรวจสอบนะครับว่าจะเกี่ยวข้องกับทางคดีไหมยังไงนะครับนี่ก็มาเพิ่มเติมนะครับไม่รู้ว่าจะมีมาเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมนะ ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมว่าต้องใช้ระยะเวลาในการสอบถ้าดูจากสองคดีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคดีของทองแม่ตักป๋าเบียร์หรือแม้แต่ The Icon Group เนี่ยก็ใช้ระยะเวลาในการสอบเนี่ยนานนะครับสำหรับการสอบผู้ต้องหาเนี่ยนะครับตามหมายจับแล้วก็วันนี้นะครับเมื่อพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวแต่ว่าก็มีอำนาจในการคุมตัวผู้ต้องหาได้เนี่ยสี่สิบแปดชั่วโมงวันนี้ถ้าเกิดเข้ามาช่วงประมาณสักเที่ยงนะครับเที่ยงของวันศุกร์ก็จะเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงเที่ยงของวันเสาร์ก็จะเป็นสี่สิบแปดชั่วโมงฉะนั้นไม่เกินวันเสาร์นะครับก็ต้องมีการนำตัวส่งศาลฝากขังต่อไปแหละครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยยังคงมีการสอบอยู่ซึ่งมีการประเมินว่าน่าจะใช้ระยะเวลานานหลายชั่วโมงนะครับเนื่องจากว่าถ้าประเมินจากที่ตัวของมาดามอ้อยแล้วก็ทนายความเนี่ยเข้ามาให้ข้อมูลกับทางพนักงานสอบสวนซึ่งใช้ระยะเวลาถึงสี่วันแล้วแต่ละวันเนี่ยนะครับก็กินเวลาไปมากกว่าสิบชั่วโมงเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าน่าจะมีการสอบทนายตั้มเนี่ยนานเพราะว่ามันมีหลายกรณีไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านสามสิบเก้าล้านเรื่องของรถเบนซ์นะครับแล้วก็อีกหลายอย่างนะครับที่จะต้องมีการสอบกันเนี่ยสอบเข้มเลยนะครับคุณผู้ชมนะซึ่งตอนนี้ผ่านมาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวดิงขอดูสักนิดนึงตอนนี้ก็ สี่ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะต้องมีการคุมตัวทนายตั้มแล้วก็ภรรยาเนี่ยซึ่งห้องควบคุมนะครับที่ตึกเนี้ยก็มีอยู่เหมือนกันนะครับหรืออาจจะต้องไปที่ตึกด้านหน้านะครับที่เป็นศูนย์รับแจ้งความเนี่ยนะครับก็อยู่ที่สองตึกนี้แต่ว่าถ้าเป็นคดีดิไอคอนที่ยังจำกันได้เนี่ยนะครับมีการสอบที่ตึกนู้นแล้วก็มีการนำตัวบอสเนี่ยนะครับมาคุมตัวที่ตึกนี้ตึกกองปราบเนี่ยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าวิเคราะห์ดูนะครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องของการทำข่าวของสื่อมวลชนด้วยและภาพที่ปรากฏออกไป นะครับในตอนนี้เนี่ยก็มองว่ามีความเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะมีการสอบคือสอบอยู่ตอนนี้แต่ว่าน่าจะคุมตัวที่ตึกนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าคุมตัวเนี่ยก็จะไม่ได้มีการนำตัวลงมาไปที่ตึกหน้านะครับคุณผู้ชมนะเพราะว่าถ้าเกิดคุมตัวลงมาเนี่ยก็จะมีภาพของการ แน่นอนครับผู้สื่อข่าวเราก็ต้องยื่นไมค์ถามนะครับก็จะต้องเดินยาวไปนู่นเลยนะครับนอกจากจะมีการนำรถมารับที่จุดนี้นะครับหรืออาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าก็อาจจะมีการคุมตัวทนายตั้มไปที่ตึกหน้ายังไงก็เดี๋ยวติดตามกันแล้วกันนะครับแต่คาดว่าน่าจะใช้เวลานานพอสมควรสำหรับการสอบในครั้งนี้แล้วก็สอบกันเข้มเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราปิดท้ายกันที่เสียงของผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
การทำงานเพราะนะสอบสวนกลางเขายึดถือเรื่องของเอ่อความเป็นกลางนะ แล้วก็ความมืออาชีพนะแล้วก็ยืนเคียงข้างประชาชนอยู่แล้วครับ
เขาเป็นนักกฎหมายด้วยครับท่านอาจจะมีในการสู้คดีได้ครับ
ก็ทุกคนก็เป็นนักกฎหมายครับแต่ว่าถ้าทำอะไรที่ฝ่าฝืนกฎหมายนะหรือทำอะไรที่ไม่ตรงตามคำลองของธรรมมันก็ต้องมีการที่จะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายครับ
ข้อโต้แย้งที่เขาอ้าง
ท่านคะนอกจากเจ๊อ้อยแล้ว
ข้อโต้แย้งที่เขาอ้างว่ามีสัญญาต่างๆในการทำธุรกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีผลอะไรด้วยไหมคะ
นอกจาก
อ๋อนี่อยู่ในสำนวนครับต้องพิสูจน์ครับ
นอกจากเจ๊อ้อยแล้วยังมีผู้เสียหายรายอื่นๆเข้ามาหรือยังหรือติดต่อเข้ามาบ้างหรือยังครับ
ในเรื่องของเคสอื่นเคสของคุณอ้อยเนี่ยเป็นในเรื่องของเจ็ดสิบเอ็ดล้าน
ค่ะ
ก็ยังมีเคสอื่นนะที่เกี่ยวข้องอยู่นะก็มีการดำเนินการอยู่ครับ
ตอนนี้มีประมาณกี่เคสนะคะที่เพิ่มเติม
ตอนนี้ที่เห็นอยู่สามเคสครับ
สามเคส
ความเสียหายของแต่ละเคสอื่นๆนี้เยอะไหมคะ
ประมาณสาม
ก็แตกต่างกันไปครับเจ็ดสิบเอ็ดล้านเก้าล้านสามล้านครับ
เป็นเรื่องพฤติการคล้ายกันหมดเลยหรือเปล่าคะหรือเรื่องเดียวกันไหมคะ
ก็เป็นสิ่งที่ทำโดยเป็นปกติธุระเลยครับ
เขาข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมีคนอื่นมารอเขาฝั่งนู้นด้วยไหมคะหรือมีใครให้การช่วยเหลือเขาไหม
อันนี้ต้องซักถามครับยังไม่ทราบครับว่ามีใครบ้างครับ
ท่านคะประชาชนหลายท่านจับตาค่ะว่ากรณีของทนายท่านนี้มีบิ๊กตำรวจหลายท่านที่คอยที่สนับสนุนอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะกลัวว่าจะมีการช่วยเหลือกันตรงนี้ท่านอยากให้ความมั่นใจกับประชาชนยังไงบ้างคะ
ดูเหมือนว่าเขาจะไม่
ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับ
เห็น
ตอนนี้มีคนพยายามติดต่อมาช่วยเหลือเขาบ้างหรือยังคะท่าน
ไม่มีครับ
เห็นจากกระเป๋าเขาค่ะมีส่วนหนึ่งที่เป็นพยานหลักฐานก็คือเรื่องของกระเป๋าเดินทางหลังรถเนี่ยนะคะอันนั้นได้ตรวจสอบไหมคะว่าเขาเตรียมจะแบบออกนอกประเทศเลยหรือเปล่าเป็นเสื้อผ้าเป็นอะไรอะ
เดี๋ยวผมขอรับรายงานก่อนครับตอนนี้ยังไม่ทราบในเอกสารทั้งหมดครับ
ตอนนี้เท่าที่ได้รับรายงานเท่าที่พอจะบอกได้เป็นข้อมูลยังไงบ้างอะ
ก็รับรายงานมาว่ามีการจับกุมตัวนะแล้วก็ดำเนินการขั้นตอนอะไรบ้างส่วนรายละเอียดทั้งหมดนะเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบครับไปดูด้วยตัวเอง
มีขั้นตอนต่อไปทำไงต่อครับท่านเนี่ย
ก็อยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนครับ
วันนี้ก็คือแบบว่าต้องเอาตัวไปขังในห้องขังเลยใช่ไหมฮะ
ก็ต้องเป็นแบบนั้นครับ
ส่งส่งฝากขังวันพรุ่งนี้
วันนี้เราได้มีการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปทำการตรวจค้นสองจุดนะเพื่อประกอบกับพยานหลักฐานจุดแรกคือจุดที่เป็นบ้านเดิมของ ผู้ถูกออกหมายจับที่สมุทรสาครส่วนอีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่เขานำ เงินบางส่วนนะไปไปเปลี่ยนแปลงสภาพนะแล้วก็ไปซื้ออยู่ในเขตตลิ่งชันนะครับตอนนี้ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังทำการตรวจค้นยังไม่เสร็จสิ้นครับ
เห็นบอกมีทรัพย์สินบางส่วนครับเมื่อกี้ทยอยเข้ามาแล้วบ้างใช่ไหม
ยังยังไม่เสร็จสิ้นครับ
เริ่มเริ่มค้นกันตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะที่เข้าจุด
เริ่มค้นจากหลังจากที่มีการควบคุมตัวแล้วนำตัวมาที่นี่แหละครับเสร็จแล้วเราก็นะให้กับผู้ที่เขามีหน้าที่ดูแล ของเคหสถานนั้นเป็นเป็นตัวแทนของ ของคุณสิทธาครับ
มีพฤติการขัดขวางเจ้าหน้าที่บ้างไหมคะตอนช่วงจับกุม
ตอนช่วงจับกุมเห็นผมเห็นจากภาพนะก็ก็ น่าจะจำนนในในเวลานั้นครับ
มองว่าทนายเป็นแบบคนที่รู้กฎหมายอย่างเงี้ยค่ะที่ว่าการต่อสู้คดีหรือว่าการ สู้กันกับทางตำรวจในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยมันมีความยากความง่ายยังไงอะคะ
ทุกสิ่งเรายึดความถูกต้องครับชัดเจนถูกต้องโปร่งใสเป็นธรรมนะไม่ว่าจะเป็นนักกฎหมายหรือไม่นักกฎหมายไม่ต้องห่วงครับในแผ่นดินไทยตำรวจไทยให้ความยุติธรรมทุกคนครับ นะครับขอบคุณครับ
ก็เป็นเสียงของพลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีนะครับ มีการเปิดเผยนะครับบอกว่าตัวของทนายตั้มเนี่ยนะครับแล้วก็ภรรยาเองเนี่ยก็น่าจะรู้ตัวว่ามีการออกหมายจับจึงเตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของแล้วก็เตรียมไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับทางฝั่งตะวันออกแล้วก็ออกจากบ้านไปเนี่ยประมาณสักเวลา เก้านาฬิกาแต่ว่าตำรวจเองก็มีการไปเฝ้าอยู่นะครับเฝ้าดูอยู่ตลอดเลยนะครับเหมือนอย่างก่อนหน้าเนี่ยช่วงต้นสัปดาห์ที่ตัวทนายตั้มเองเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยเห็นตำรวจไปเฝ้าอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านนะครับ แล้วก็เข้าไปสอบถามด้วยตัวเองด้วยนะครับซึ่งทางตำรวจที่เฝ้าอยู่เนี่ยก็ได้ติดตามขับรถตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งไปถึงพื้นที่ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็ไปแสดงหมายจับเข้าจับกุมตัวนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่บนถนนเลยนะครับคุณผู้ชม ส่วนวันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ได้มีการส่งทีมไปตรวจค้นถึงสองจุดที่บ้านใหม่ย่านตลิ่งชันนะครับรวมไปถึงทรัพย์สินที่อยู่ภายในบ้านนะครับ ที่ มีการที่นำเงินจากการฟอกเงินเนี่ยนะไปซื้อหรือฟอกเงิน แล้วก็บ้านหลังเก่าในจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะครับ ก็มีการนำมาที่กองปราบเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางตำรวจก็บอกว่ามั่นใจในการทำงานนะครับเพิ่งใช้เวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานมาสักระยะหนึ่งแล้วตัวมาดามอ้อยเองเนี่ยก็เข้ามาให้ข้อมูลถึงสี่วันด้วยกันละเอียดยิบเลยครับแล้วก็ได้มีการมีความพยายามในการขอออกหมายจับมาตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์แล้วครับ นะก็อย่างที่มีกระแสออกมาว่าเดี๋ยวจะมีหมายจับเดี๋ยวจะมีหมายจับยังไงเนี่ยนะแต่ว่าวันนี้ท้ายที่สุดก็มีหมายจับออกมาซึ่งในเบื้องต้นนะครับทาง พลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะท่านก็บอกว่าดูจากพฤติกรรมเนี่ยก็ดูเข้าข่ายในการหลบหนีจึงขอคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนซึ่งตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของพนักงานสอบสวนในการสอบปากคำเพิ่มเติมในอีกบางจุดด้วยอย่างที่บอกก็มีการสอบเข้มเลยครับ นี่ก็เป็นวินาทีที่หลังจากที่ไปแสดงหมายจับนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวขึ้นรถคันนี้มานะครับทั้งภรรยาของทนายตั้มแล้วก็ทนายตั้มนี่นะก็เปิดประตูออกมานี่นะก็เป็นภรรยาของทนายตั้มก่อน นะครับ ภรรยาของทนายตั้มเองเนี่ยก็ ลงมาจากรถนะใส่แมสใส่แว่นดำแล้วก็ตามมาด้วยทนายตั้ม เนี่ยก็เป็นชุดตรงกันเลยนะครับซึ่ง ตัวของทนายตั้มเองเนี่ยนะครับก็มีหมายจับในข้อหาฉ้อโกงฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและสมคบฟอกเงินนะครับส่วนภรรยาโดนด้วยครับคุณปฏิตาเบี้ยบังเกิดนะครับภรรยาของทนายตั้มเองนะครับก็มีหมายจับในข้อหาร่วมกันฟอกเงินเพราะว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ยนะไปตรวจสอบพบพบหลักฐานนะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยนะครับ นี่นะ ทั้งสองคนนะครับยังคงถูกสอบเข้มอยู่ที่ตึกกองบังคับการปราบปรามนะครับต้องใช้ระยะเวลาอีกนานพอสมควรแหละครับคุณผู้ชมนะแต่ในเมื่อทางตำรวจเองก็บอกว่าดูจากพฤติการแล้วนะครับมีลักษณะของการหลบหนีก็เลยคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนแต่ว่าอำนาจในการควบคุมตัวของผู้ต้องหาเนี่ยนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ สี่สิบแปด ชั่วโมงทีนี้วันนี้นะครับจะไปครบอีกทีนึงเนี่ยก็วันพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์แล้วก็ได้อีกหนึ่งวันคือถึงวันเสาร์นะครับนั้นเดี๋ยวรอติดตามนะครับน่าจะมีการสอบเข้มมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการคุมตัวที่ตึกนี้นะครับหรืออาจจะต้องคุมตัวไปที่ห้องควบคุมซึ่งอยู่ที่ตึกหน้ามีจุดที่สามารถควบคุมได้เนี่ยสองจุดด้วยกันหลังจากนั้นถึงจะนำตัวส่งศาลฝากขังต่อไปนะครับยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับถ้ามีความ คืบหน้านะครับคุณผู้ชมนะก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากไว้สามช่องทางด้วยแล้วกัน Facebook YouTube แล้วก็ใน TikTok โหนกระแสนะครับเป็นช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถมาอัปเดตข่าวสารได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ก็จะมาเจอกับดินนะครับทีมข่าวโหนกระแสรายงานสดสดตรงจากในพื้นที่ไปถึงหน้าจอของคุณผู้ชมทุกคนที่ Facebook นะครับมีอัปเดตข่าวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ Website โหนกระแส ดอท คอม เป็นช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถไปอัปเดตข่าวได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะมีการสรุปเนื้อหาที่กระชับแล้วก็ยาวขึ้นแต่ว่าอ่านเข้าใจง่ายไม่ตกข่าวแน่นอนใครที่ยังไม่เคยเข้าไปใน Website โหนกระแสก็ลองไปใช้บริการดูนะครับฟรีนะครับคุณผู้ชมนะขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปขอบคุณน้ำหอมมาดามฟินด้วยนะครับที่สนับสนุนภารกิจการรายงานสดของทีมข่าวโหนกระแสในทุกวันเลยนะครับพบกันครั้งหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อ่ะทัพพลวิมลนาถเกษราถ่ายภาพพัชราประพลพุ่มประพันธ์ทีมข่าวโหนกระแสรายงานสดจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสวัสดีครับ สนับสนุนโดยน้ำหอมมาดามฟินเผยเสน่ห์ในตัวคุณกลิ่นหอมติดทนไม่เหมือนใคร